คือการยึดรถเนี่ยจะยึดได้นะครับอันดับแรกเลยต้องมีการบอกเลิกสัญญาชอบแล้ว ถ้าบอกเลิกสัญญาชอบแล้วจึงยึดรถได้นะครับสองวิธีการยึดรถนะครับ นะนะครับในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ที่จะยึดรถกลับคืนได้ตามสัญญาเช่าซื้อ และตามประกาศของสคบ ก่อนที่ทำการยึดรถเนี่ยอย่างกรณีนี้อ้างชื่อเกียรตินาคินนะครับถ้าเป็นผู้รับมอบอำนาจจากเกียรตินาคินก็ต้องแสดงหนังสือมอบอำนาจ จากเกียรตินาคินในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับเกียรตินาคินหรือไม่ ครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์จะมาให้ความเห็นทางกฎหมายกรณีไฟแนนซ์เถื่อน ไปขับรถปาดหน้าและอ้างว่ามาจากเกียรตินาคินแล้วไปยึดรถแล้วผู้เช่าซื้อไม่ยอม นะครับจนมีการชกต่อยทำร้ายร่างกายกัน พี่น้องประชาชนถามว่ากรณีแบบนี้ผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรในฐานะเป็นคนยึดรถเก่าและเคย และเป็นเคยเป็นเขาเรียกอะไรผู้บรรยายกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการยึดรถ นะครับ คือการยึดรถเนี่ยจะยึดได้นะครับอันดับแรกเลยต้องมีการบอกเลิกสัญญาชอบแล้ว ถ้าบอกเลิกสัญญาชอบแล้วจึงยึดรถได้นะครับสองวิธีการยึดรถนะครับ นะนะครับในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ที่จะยึดรถกลับคืนได้ตามสัญญาเช่าซื้อ และตามประกาศของสคบ ก่อนที่ทำการยึดรถเนี่ยอย่างกรณีนี้อ้างชื่อเกียรตินาคินนะครับถ้าเป็นผู้รับมอบอำนาจจากเกียรตินาคินก็ต้องแสดงหนังสือมอบอำนาจ จากเกียรตินาคินในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับเกียรตินาคินหรือไม่ ถ้าไม่แสดงหนังสือมอบอำนาจนี่ถือว่า เป็นการยึดรถที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะการยึดรถที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่ผ่านมาศาลฎีกาเคยตัดสินมาแล้วนะครับกรณีดังกล่าวเป็นลักษณะของการกรรโชก ข่มขืนใจให้ผู้อื่นส่งมอบทรัพย์สิน มีความผิดฐานกรรโชกตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสามเจ็ดมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นคดีแบบนี้เท่าที่ผ่านมานะครับ ศาลฎีกาจำคุกไม่รอการลงโทษนะครับโดยทั่วไปก็ประมาณสามปีครับอยู่ในคุก นะฝากเตือนไปด้วยไอ้พวกไฟแนนซ์เถื่อนเถื่อนทั้งหลายอนาคตอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกจุกรู
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน